สวัสดีครับนะนะวันนี้เราจะมา ทำรำหมักกันนะครับ วันนี้เราจะไปตกกันอาทิตย์นี้นะครับ เลยต้องทำหมักไว้สัก สองสามคืนนะครับ เดี๋ยวไปดู วัตถุดิบกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือวัตถุดิบเรานะครับ ก็จะมี รำนะครับ รำข้าวหอมมะลิครับ แยมนมไข่นะครับ อันนี้จะเป็น มะขวิดนะครับ อันนี้กะทินะครับ แล้วก็จะมีนมเปรี้ยว นิดนึงนะครับ เริ่มผสมกันเลยนะครับ ใส่รำนะครับ มะขวิดนะครับ มันจะหมัก ผสมมะขวิดก่อนนะครับ ให้มัน เข้ากัน กับรำก่อนนะครับ แล้วนะครับก็ใส่ ใส่แยมไปเลยนะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ก็ทำให้มันเข้ากันนะครับ ไปบอกก็จะใส่หัวอาหารไปนะครับ หัวอาหารไฮเกรด พวกไฮเกรดปลานิลอะไรแบบนี้ครับ หัวอาหารเก้าเก้าสามสามอะไรแบบนี้ครับ ใส่เข้าไป เพราะมัน มันเป็นปลาเลี้ยงครับ ต้องใส่หัวอาหารเพิ่มไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กะทินะครับ ใส่นมตามเข้าไปครับ ก็คลุกให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไว้ไป หน้างานก็จะ ใส่ไอ้ ขนมปังเข้าไปนะครับ แล้วก็ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ หน้างาน เดี๋ยวนี้เราก็จะใส่ถุงเลยนะครับ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ รีดลมออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปหน้างานก็ผสมขนมปังนะครับ แล้วก็ ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ